สวัสดีครับผมหนูโพธิ์ดำนะเจอกันอีกแล้วในการตอบคอมเมนต์ มีคอมเมนต์เนี้ยนะแม่งโคตรโดนใจพี่เลยที่ถามพี่มาว่าพี่ครับ คนในบ้านน้องๆวิ่งรวมทั้งพี่อะดิ พี่จะบอกอะไรให้นะงานที่พี่แก่ตายอะ มันอยู่คนละแดนพี่แก่น่ะฉีกจากแดน5ไปอยู่แดน9แค่คนเดียว และก็มีน้องเขาอีกหนึ่งคนน้องในบ้านแล้วก็ไอ้บอยหน้าลายไปอีกหนึ่งคน นะพี่แก่กำลังทำเรื่องเอาคนในบ้านเนี่ยเข้าไปอยู่แดน9พี่บอกได้คำเดียวว่าถ้าเข้าไปอยู่แดน9นะถ้าในบ้านพี่เข้าไปอยู่นะโพดำนะงานนี้พี่แก่ไม่ตาย พี่เชื่อเถอะเชื่อพี่เถอะยังไงก็ไม่ตายนะและอย่ามาบอกนะว่าพวกพี่วิ่ง ถ้าเจอวันนั้นน่ะพี่ไม่มีวิ่งกูไม่เคยวิ่งเหมือนกันเข้าใจป่ะในบ้านก็ไม่เคยวิ่งเหมือนกัน ยังไงก็ลบยังไงก็ลบตลอดเพราะชีวิตมาลบมาตลอด แต่ถามว่า มันภูมิใจไหมกับคน10กว่าคน20กว่าคนเนี่ยลุมแค่คนคนเดียวและให้คนคนเดียวตายอ่ะถามว่ามึงสมควรไหม มันไม่สมควรหรอก มันไม่สมควรมันไม่ใช่นักเลงที่บอกอะไรให้นะถามว่าจะแก้ไหมพอหลังจากนั้นมาเขาก็เอาพวกมันไปขังซุปเปอร์แม็ก แล้วแยกย้ายแดน ไม่ได้ให้ลงมาอยู่แดนเดียวเลยไม่ได้ให้ลงดงแดนมาอยู่แดน9มาอยู่แดน5เลย นะเขาจับมันแยกแดนหมด แยกฝั่งเลยนะ พี่บอกได้คำเดียวถ้าเข้ามาแดน5บอกสนุก พี่น้องโพดำนี่600-700 คนในแดน ไม่มีหรอกคำว่าทิ้งและไม่มีคำว่าวิ่งนะเก็บเอาไปคิดและไปคิดสมัยพี่ไม่ได้วิ่งนะจำเอาไว้น้อง